วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ก็มี 3 คู่ที่ชื่นชอบมาฝากแฟนๆหน้า YouTube กันอีกเช่นเคย ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกกันโชซีเรียอาอิตาลี เป็นทางด้านของลาซิโอครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่ Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นลาซิโอเก็บชัยไปได้ 2 และเสมอกันไปถึง 3 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลาซิโอเนี่ยเริ่มออกทะเลและชนะแค่ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของทางฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่ชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 สื่อต่างประเทศวันนี้หยิบยกให้ลาซิโอเนี่ยเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ครึ่งช่วงตัว ลาซิโอโอ้โหอย่างนี้เล่นในบ้านแบบนี้วันนี้ต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้ว แล้วก็เรียกขวัญและกำลังใจของคนในแฟนบอลให้กลับมาศรัทธากันอีกเช่นเคย ก็วันนี้วัดใจไปที่ลาซิโอแล้วกันครับหน้าบ้าน ส่วนคู่ต่อมาครับลงสนามเวลาตี 3ตรงเป็นทางด้านของอัลเมเรียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่า Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดเป็นอัลเมเรียชนะได้ครั้งเดียว ส่วนเป็นทางฝั่งเซบีย่าเนี่ยชนะไปได้ถึง 4 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังของทางฝั่งอัลเมเรียเสมอไปถึง 3 แล้วก็แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของทางฝั่ง เซบีย่าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เรียกได้ว่าเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้แล้ว และนัดที่เจอเรอัลมาดริดเนี่ยแพ้เพียงแค่ประตูเดียวเองด้วยซ้ำสื่อต่างประเทศวันนี้เปิดมาให้เซบีย่าเนี่ยเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างอัลเมเรียอยู่ที่ปอปาตากลม กำแพงที่เปิดมาเนี่ยอาจจะมองหลายๆคนอาจจะมองว่าเซบีย่าเปิดมาแปลกหรือเปล่า เปิดมาน้อยเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าฟอร์มไม่แปลกหรอกครับ เพราะฟอร์มเซบีย่ามันเป็นอย่างนี้ คู่นี้คิดไม่ยากขอวัดใจทีมเยือนอย่างเซบีย่าได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับศึกมันเดย์ไนท์พรีเมียร์ลีกอังกฤษลงสนามเวลาตี 3ตรง เป็นทางด้านของเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังเนี่ยโหเชลซีไม่ชนะเลย เสมอไปถึง 3 และเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยชนะไปได้ 2 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของฝั่งเชลซีเจ้าบ้าน ชนะไป 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใคร ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของทางฝั่งทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เรียกได้ว่าฟอร์มไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ สื่อต่างประเทศวันนี้เปิดแพงมาให้เจ้าบ้านสิงห์บลูเนี่ยเหนือกว่าทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลอยู่ที่ครึ่งช่วงตัว คู่นี้ Head to Head บอกกันว่าสูสีแต่ว่าวันนี้เชลซีเนี่ยได้เล่นในถิ่นของตัวเองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้ต้องเรียกขวัญและกำลังใจแฟนบอลให้กลับมาศรัทธากันอีกครั้ง วันนี้ขอวัดใจเชลซีแล้วกันครับ 3 คู่ครับไปที่ลาซิโอ แล้วก็ทางฝั่งของเซบีย่าและปิดท้ายด้วยเชลซี สำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวนะ ทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลย ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับค่ำคืนวันจันทร์เป็นค่ำคืนที่น่ากลัวอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ